สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมนะครับเมื่อนี้บ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับพาพี่พาน้องนะครับ มา หากินอาหารป่านะครับ อาหารป่าคือตอนะครับผมเมื่อนี้มาล่าตอนะครับ ชุดพร้อมนะครับเมื่อนี้นะครับ มากับ
ทีมงาน
ทีมงานนะครับ4-5คนนะครับ มาไกลนะครับเมื่อนี้มาทางบุรีรัมย์นะครับน้ำท่วมนะครับ
ฟ้าน้ำท่วมมากครับ
บางเทื่อก็เอาออกให้เพิ่นนะครับเพิ่นบอกให้ออกให้บางที่ลางเทื่อก็ปล่อยน้ำปลานะครับ แล้วแต่พอนะครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางมันครับว่าใหญ่ส่ำใดครับมื้อนี้ครับผมไป
นี่นะครับ กำลังแต่งชุดกันครับเดี๋ยวจะเข้า
ใส่ชุดหล่อๆกัน
<laughs> ใส่ชุดป้องกันนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ต่อหัวเสือนี่ก็อันตรายพอสมควรครับ
ชุดนี้เขาเจ้าก็ให้มา
<laughs> ลองเตรียมตัวครับ
ไม่ได้
บ่าวขุนแผนเตรียมตัวอยู่นะครับเด้อ
ติดไฟด่า
ห้างนี่ ใหญ่พอสมควรนะครับ อยู่กับพื้นเลย ห้างที่อยู่กับพื้นนี่จะค่อนข้างอันตรายนิดนึงครับ จะต่างจากห้างที่มันอยู่เทิงต้นไม้สูงๆนะครับ
ใส่น้ำมันหรอบ้าง
ก็เตรียมนี่นะครับ
ใส่เลยใส่เลย
เตรียมท่วนนะครับเตรียมท่วนเตรียมมีดต่างๆครับ อุปกรณ์นะครับ เอาต่อย่ามเว้นกับย่ามคืนนี่ก็ จะมีความแตกต่างกันนิดนึงครับ ย่ามเว้นค่อนข้างจะอันตรายกว่าครับ นะครับชุด ว่าเป็นชุดอวกาศ
ชุดนักบิน
<laughs> ชุดนักบิน <laughs> นักบินอวกาศ ครับ สำหรับห้างนี้เนาะครับ นี่ครับอยู่นี่ครับ อยู่เทิงเสาไฟครับ เนี่ยครับ เปียกครับ งานนี้เปียก เพราะว่า
เอ้าลืมเอาถุงมือมา
ด้านล่างเป็นน้ำเนาะครับเป็นคลองน้ำ
อยู่นั่นดีรถนะ ตัวกระทะครับ เจ็บส่วนมันลงมา
เดี๋ยวรถมาอย่างเดียวที่แรงวิทย์บ่
พี่น้องเบิ่งต่อห้างนี่เด้อครับเด้อ
แปลกว่าที่
มันจังไหนมันจังหล่วงลงมาเต็มเลยครับ นี่ครับ หล่วงลงมา เต็มเลยครับ อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยครับ มัน ต่อคนละสายพันธุ์มาพ้อกันบ่น้อ
แค่ใส่สายตาว่าติ
แค่ยืนแนมครับใส่สายตานี่มันหล่วงลงมาเต็มเลยครับ โอ้ เบิ่งเหตุการณ์ก่อนนะครับ
โอ้ย
ตอนแรกว่าสิเข้าไปเอาแล้ว
กัดกันบ่
ไปเปล่าตัว
โอ้
มันคือขากันวะ
มันขากันเอง
เอา ดีสจุดไปพอโยนใหม่มาอย่างนึงนะโยน
นะครับ เอาไม้เสียบแล้วนะครับ เอา ล่วงครับตัวนี้ ตกน้ำนะครับ
แทงขึ้นไปอีกแทงขึ้นไปอีก ทางไหม เออ เบิดละมั้ง เบิดละ
นะครับ หมดเรียบร้อยนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นมาจากน้ำครับ ผลงานครับสำหรับห้างนี้ครับ ครับผม ก็ พอสมควรครับ ได้3ดางครับ อีกตัวนี้คือดางนี้คือตกน้ำนะครับ 4ดาง ได้4ดางครับ
ขอพูด ขอพูดขอพูด
ครับสำหรับห้างนี้ก็ อยู่บ้านพักของ คุณครูเพิ่นนะครับ มาเอาออกให้ครับ
ตุ่มไปเลยสิ
มันเอาน้ำมันอีหยัง
โอ้น้ำมันอุดไปเลย
มันบอกว่ามันจะสลบอยู่ในนั้น พอมันเอาหังไปแล้วมันก็ไปเกาะแม่ถึง อีกเทียนึงนี่
อยู่เทิงหลังคานะครับ
หาวดิ
ลงหนัก ข้างทาง
สำหรับห้างนี้นะครับก็ เสาไฟอีกแล้วครับ อยู่หน้าร้าน กับข้าวเพิ่นครับ เอาออกให้เพิ่นนะครับ เพิ่นว่ามันเคยลงมา นะครับ อันนี้ก็ ซอยเอาตอออกจากหลังคาบ้านของแม่ใหญ่เพิ่นนะครับ บ่าวขุนแผนนะครับ กับเพชรอนันต์นะครับ ขึ้นไป2คนครับ สูงครับ อยู่สูงครับ ครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กำลังลงนะครับ
ครับผมพี่น้อง ครับ มื้อนี้มาอยู่ที่อำเภอคูเมืองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อยู่หลังคาเพิ่นนะครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ครับผม พอดีนะครับ สุดยอดครับ
ครับผม เรียบร้อยครับ สำหรับทางนี้ครับ
นี่ไง เขาไปรุ่นมาเลยครับข้างในนี่
ครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม หลังจากที่มื้อนี้เนาะ บ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ
ไปลุยมาเนาะ
พาพี่น้องไปหาออกล่านะครับ ออกล่า ล่าต่อนะครับ
มื้อนี้ไปกะไกลเนาะ ไปฮอดแถว
ออกจากบ้าน
อำเภอหยังก่อ ตี 1 ฮอดอำเภอหยังก่อ
อำเภอคูเมืองครับ
คูเมืองครับ
เอ้ย บ่แม่น อำเภอชุมพวง
ชุมพวง
ชุมพวงนะครับ โคราช
คิวอะ เขตโคราช
ติดเขตโคราชแม่น ออกจากบ้านก็ตี 1 กลับมาฮอดบ้านก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับ 4 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ก็เลยมาเบิ่งต่อ เอาต่อออกมาแบ่งกันนะครับ เอาข้างงามๆนะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ ตกเต็มๆครับ ได้ประมาณ 15 กิโลครับ 15 กิโลนะครับ ไปนำกันห้าคนนะครับ นี่ อันนี้แหละ บ่าวขุนช้างขุนแผนนี่แหละครับผม อย่างนั้นเนาะ
น้องเป็นอะไรลูก หือ
เอา
ครับ
นะครับ
หาอยากหากินเนาะครับ ตามวิถีชาวบ้านเฮา ไปผ่านไปทางชุมพวงเนาะครับ
หลายคนเพิ่นว่าเอามาขาย
น้ำท่วมเนาะ เฮาเห็นน้ำท่วม
น้ำท่วม โอ้ย เห็นใจพี่น้อง
น้ำท่วม
เห็นใจพี่น้องครับ ทางพุ้นน้ำท่วมครับ เห็นใจนะครับผม
น้ำท่วม น้ำ
ถนนแล่นได้เป็นบางเลนบางสายนะครับ บาง กับผู้พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็ฮะ
ครับ
ใส่รถ
เอาใจซอยนะครับเนาะ สู้ๆครับ
เมื่อยเบิดมื้อครับพี่น้อง เมื่อยเบิดมื้อมื้อนี้ครับ
แค่บ่เขาเลยครับ
แต่ว่าเอาออกมาเห็นต่อแล้วก็มีแฮงนะครับ เดี๋ยวแบ่งกันแล้วก็จั่งจะได้ไปพักผ่อนนะครับ พุ้นละ กะว่าก็จะประมาณน่าจะเที่ยงคืน ตี 1 นะครับ เที่ยงคืนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เข้าชมคลิปของบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ ได้ทางช่องนะครับ บ่าวขุนช้างขุนแผนแชนแนลนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ให้บ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม
ครับผม
สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ